สวัสดีครับ วันนี้ท็อปจะเล่าให้ฟังว่าอีกไม่นานประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ สปป.ลาวจะต้องเจริญรุ่งเรืองมีการพัฒนาไปไกลอย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคลิปต้นประเด็นวันนี้นะครับ เป็นคลิปจากช่องพี่บ่าวลุยนะครับ ช่องลุยสไตล์ LAOS นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่นำบทวิเคราะห์ของอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินนะครับนักวิชาการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งพูดถึงการพัฒนาประวัติศาสตร์การเมืองของสปป.ลาว ที่เรียกกันว่าละเอียดนะครับ แล้วก็เป็นกลางเล่าจากข้อเท็จจริง สิ่งที่ผมเห็นจากคลิปของบ่าวลุยนี้ก็คือสปป.ลาวจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็เอาละครับด้วยประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง รอยแผลเป็นความบอบช้ำต่างๆ ที่ยังคงมีผลมาถึงปัจจุบันของพี่น้องชาวสปป.ลาวนั้น แต่ก็แน่นอนว่าถ้าความเจ็บปวดนี้ทุเลาเบาบาง หรือหายจากความเจ็บปวดนะครับ การพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ก็ต้องเกิดขึ้นในสปป.ลาวอย่างแน่นอนนะครับ ที่พูดนี้ไม่ใช่ว่าจะมาอวยสปป.ลาวเรียกคะแนนแต่อย่างใดนะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือด้วยความที่ภาษาวัฒนธรรมไทยลาวเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน เรียกว่าฟังกันรู้เรื่องนะครับ คือคลิปของสปป.ลาวทางเราไทยก็ฟังรู้เรื่องคลิปของไทยทางสปป.ลาวก็ฟังรู้เรื่องเนี่ย คลิปบ่าวลุยคลิปนี้ครับทำให้เห็นว่าพี่น้องชาวลาวครับได้ใช้ประโยชน์จากนักวิชาการไทยที่วิเคราะห์ เรื่องการเมืองเรื่องภายในประเทศของตัวเองอย่างไม่มีอคติเนี่ย เพื่อจะนำไปใช้กับประเทศตัวเองนะครับ ซึ่งแสดงถึงการยอมรับข้อเท็จจริงในปัจจุบันครับ การยอมรับข้อเท็จจริงนี้ก็เป็นหลักประกันได้ว่า จะเกิดการแก้ไขปรับปรุงจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากข้อเท็จจริงที่ยอมรับ เมื่อแก้ไขปรับปรุงจากต้นเหตุแล้วนะครับ ก็ย่อมเจริญพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ นี่แสดงให้เห็นทัศนคติของการพร้อมรับการปรับปรุงพัฒนาของพี่น้องสปป.ลาว ถึงแม้ว่ายังมีลาวแดงจะมีอะไรที่ปิดกั้นการรับรู้ ทัศนคติที่ยอมรับเห็นความเป็นจริงบ้างนะครับ แต่ที่เราเห็นตามสื่อต่างๆ จะเห็นว่าเหล่านั้นมีน้อยนะครับ สิ่งที่เราชาวไทยเห็นความคิดความเห็นจากพี่น้องสปป.ลาวนะครับ จะเห็นมีแต่การตั้งเป้าหมาย การมีเบนช์มาร์กหรือการมีหมุดหมายที่จะไปให้ถึงนะครับ โดยมีบ้านเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เอามาเปรียบเทียบนะครับว่าเมื่อไหร่สปป.ลาวจะพัฒนาจะมีความเจริญก้าวหน้าเหมือนอย่างที่ไทยเรากำลังทำอยู่นี้นะครับ เราไม่เห็นบุคลิกนี้จากประเทศเพื่อนบ้านอีกฟากฝั่งหนึ่งในทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งพอเราไม่เห็นนะครับ เราก็ไม่รู้สึกถึงว่าจะเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในประเทศนั้นแต่อย่างใดนะครับ แต่เราเห็นสิ่งนี้จากพี่น้องสปป.ลาวครับ เป็นทัศนคติที่สร้างสรรค์ เป็นทัศนคติที่เปรียบเทียบอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นทัศนคติที่ตั้งเป้าหมายว่าจะไปให้ถึงให้ได้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะถ้าภูมิภาคของเรามีความเจริญรุดหน้าไปพร้อมๆกันทุกประเทศนะครับ ก็จะมีอำนาจต่อรองในสังคมโลกมากขึ้นนะครับ เกิดการแข่งขันนะดูเวียดนามเห็นไหมครับ เขาแข่งขันกับเราแบบที่เวียดนามเองก็มองว่าบ้านเขาเจริญกว่าประเทศไทยนะครับ มองว่าดีกว่าบ้านเรานะครับ สิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาคิดครับ ส่วนไทยเราเองนะครับ ก็ไม่ควรจะทะนงตัวว่าเจริญกว่าเขาหรือดีกว่าเขานะครับ เพราะวันนี้เราต้องเห็นว่ามีสัญญาณแล้วว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาอยู่ตลอดเวลา รอเพียงโอกาสและก็ความเหมาะสมเท่านั้นนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ การจับมือเป็นมิตรกันย่อมดีกว่าการหันหลังเข้าหากันนะครับ การสาดสิ่งที่ไม่ดีเข้าหากันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับ เป็นเพื่อนกันดีกว่าครับ ก็เอาอย่างเพื่อนดูซิว่าเขาทำไง ถ้าเขาทำดีทำอย่างไรเราถึงจะทำดีได้เหมือนเขา ถ้าเขาเตือนถ้าเขาวิจารณ์ด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ ก็ฟังเขาและตรวจสอบว่าเรามีจุดอ่อนแบบนั้นจริงไหม ถ้าจริงก็ปรับปรุงเท่านั้นเองนะครับ ผมชอบที่จะเห็นมุมมองของเพื่อนบ้านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสปป.ลาวเนี่ย เพราะฟังคุณรู้เรื่องไงนะครับ อยากจะเห็นว่าเขาคิดยังไงกับประเทศเรา เขามองคนไทยอย่างไร เขามองประเทศไทยอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะได้มีข้อมูลว่าสัมพันธภาพของเราจะก้าวไปจะพัฒนาไปอย่างไรนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าฟังรู้เรื่องนะครับ ก็อยากบอกว่าอยากให้เปิดใจรับฟังความเป็นจริงนะครับ ซึ่งเรียกว่าต้องยึดหลักสัมมาทิฏฐิในอริยมรรคนะครับ ในเรื่องสติ คือการตั้งสติชอบนะครับ หมายถึงการมีสติระลึกรู้ตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ให้จิตปรุงแต่งไปในทางที่ผิดหรือเกินจริงนะครับ เมื่อจิตตั้งมั่นและเป็นกลางแล้วนะครับ ก็จะเกิดปัญญาเห็นความจริงของร่างกายและจิตใจ เมื่อจิตใจยอมรับความจริงได้ ความอยากความยึดถือ และความปรุงแต่งของจิตก็จะลดลง นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในที่สุดนะครับ ก็อยากจะฝากบอกถึงประเทศเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่สปป.ลาวนะครับ เราจะได้เจริญไปพร้อมๆกันครับ ด้วยความเคารพนะครับ อยากยกตัวอย่างว่าเมื่อในอดีตครับ ประเทศเพื่อนบ้านอีกฝากฝั่งเรานะครับ ประเทศพม่านะครับ ก็อาจจะมีความมั่นอกมั่นใจว่ามีกองทัพที่เกรียงไกรเข้มแข็ง โดยไม่ได้พิจารณาวิเคราะห์กองทัพอังกฤษตามความเป็นจริงนะครับ วันนั้นพม่าก็เสียเอกราชให้กับอังกฤษไปอย่างง่ายดายนะครับ ไทยเองในวันนั้นรู้ว่าสู้ด้วยกำลังไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่ดันทุรังครับ ใช้วิธีการทางการทูต วิธีการทางรัฐศาสตร์เข้าแก้ปัญหา ก็รอดพ้นวิกฤต ดำรงความเป็นเอกราชมาได้เพียงชาติเดียวในภูมิภาคนี้นะครับ ประวัติศาสตร์มีไว้ให้ภาคภูมิใจในพระปรีชาสามารถของบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ความเก่งกาจสามารถของบรรพบุรุษที่ผ่านมานะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ประวัติศาสตร์มีไว้ให้เรียนรู้ และไม่ให้เกิดบาดแผลที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้ท็อปนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ท่านฟังทั้งทางธรรมแล้วก็ทางโลกนะครับ แบบนี้โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังครับ ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีครับ